โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอัปเดตปลาใหม่ของพวกเรากันนะครับ หลายๆคนอาจจะเห็นตัวนี้ไปแล้วเนาะ ในเพจ Facebook ของเรานะนั่นก็คือซันเก้จากซาไกฟิชฟาร์มนะครับ ตัวนี้เป็นปลากิจกรรมของทางไทยนิปปอนฟิชฟาร์มนะครับ ที่จะจับประกวดกันในสิ้นปีนี้เนาะ
ใช่
อ่า อันนี้เป็นปลาของพี่ชายเรานะครับ พี่มิก
พี่มิกนะครับ โอ้โห
อ่า
หุ่น
เดี๋ยวมาดูเรื่องของโครง
บัลลักกักมาก
โครงสร้างกันก่อนนะครับ ดูให้ดูประมาณนี้ โอ้แรงเยอะเนี่ย นี่
หุ่นใหญ่โตมโหฬารมาก
ใหญ่มาก โคตรใหญ่อะ
เออ
เต็มไม้เต็มมือ รู้สึกจะใหญ่สุดในบ่อนี้เลยด้วยนะ
อ่า
อ่ะ แล้วเดี๋ยวดูคุณภาพเรื่องของสีคุณภาพแดงเขา
นี่ครับ ตอนนี้กินเป็นเร่งสีโอดากันเม็ดจมอยู่นะครับ
ใช่
สังเกตว่าผิวจะไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่
ถูกต้องครับ
จัดว่าเด็ดเลยนะครับตัวนี้ทางพี่มิกนะครับก็ได้เข้าไปที่ฟาร์ม แต่ว่าตอนนั้นผมออกไปพอดีสวนกันนะครับก็เลยตัวนี้เป็นตัวที่ผมถ่ายส่งให้พี่มิกดูนะครับ
ใช่ สวนกัน แล้วพี่มิกเขาก็ตัดสินใจเอาตัวนี้
ใช่ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเปิดข้อหางสักหน่อยสวยเลย
ใช่
นะครับตัวนี้
แล้วแล้วประเด็นคือพี่มิกอ่ะไม่ได้เอากลับนะ
อ่าใช่ฝากเราเลี้ยงนะครับ
ฝากเราเลี้ยงเออต้องขอบคุณพี่มิกมากนะที่ให้ไว้ใจพวกเรา
ที่ไว้ใจนะ ตัวนี้ผมบอกเลยเลี้ยงมันมากๆนะครับ
ให้เลี้ยงปลา ใช่
แล้วคุณดูหุ่นแบบว่าโหตับเลยอะ
ใช่
กะโหลกใหญ่ไหลกว้างข้อหาง
ใหญ่
<laughs> โอเค
มึงจะเอาคอนเซปต์
ไปกันได้ไปกันได้
มึงจะเอาคอนเซปต์อันนี้ไม่ได้นะ
<laughs> อันนี้กระดูกข้างหลังนะเป็นสันเป็นคม
ชัดชัดมากนะครับเนี่ย ชัดมาก
แล้วก็ครีบหลังนะครับ กระโดงครีบหลังไม่ติดแดงเลย
ถูกต้องครับ
นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญสำหรับปลาประกวดนะครับ คือถ้ามีแดงติดเนี่ย มันอาจจะดูไม่สวยเพราะว่าครีบกลางเนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบ่งครึ่งของปลาระหว่างซ้ายกับขวาได้ดีนะครับ
ใช่
แล้วก็ตัวนี้ดำก็เป็นดอกๆทั่วตัวเลยนะครับ
ถือว่าเป็นซันเก้ที่คุณภาพในระดับหนึ่งเลยนะครับตัวนี้
คุณภาพมากๆนะครับ
ใช่
อ่ะลิตัวตัวนี้เมื่อกี้จับแบบดูสากดูอะไรไหม
สากครับ
สากใช่ไหม
เป็นน่าคิดว่าน่าจะเป็นปลาตัวผู้ครับ
น่าจะเป็นตัวผู้ อ่ะอุ้ยแต่ยังไม่ชัวร์นะ
ยังไม่ยังไม่ชัวร์ครับอันนี้
เราไม่อยากพลิกเขาเพราะว่าเขาเพิ่งกินข้าวไป
ใช่ เนี่ยแก้มสากมาก
นะครับ โอเคน่าจะพูดแหละ
ถ้าตรงแก้มแก้มสากแบบสากมากๆเลยน่าจะเป็นตัวผู้นะครับ
อืม แต่ตัวผู้หุ่นแบบเนี้ย อ่ะ
หายากนะ
<laughs> ใช่ โอเค เดี๋ยวเราปล่อยน้องลงบ่อกัน
อ่า
แล้วเดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ทรงฤทธิ์เขาไปสร้างเรื่องไว้
ใช่
<laughs> เดี๋ยวตั้งไว้ให้ดูกัน
โอเคครับ เป็นตัวที่สองนะครับ เป็นโชว่าจากฟาร์มไดนิชินะครับ ตัวนี้ก็เป็นกิจกรรมเหมือนกัน แต่ของ แต่เป็นกิจกรรมของทางโค่ยหมาดนะครับ ของพี่โต้งนั่นเองตัวเนี้ยประเด็นคือถ้าสังเกตเนี่ย
อืม
ตัวนี้ตรงนี้เขายังไม่หายนะครับ
ไม่ตรงนั้นไม่ได้เป็น มันเป็นข้างๆ
มันเป็นข้างไม่ไม่ไม่ที่ชี้เออ
ลงไปข้างล่างอีก
ลงไปครับประมาณเนี้ย นี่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 มันจะเป็นรอยช้ำ
อ่า แถวแถวเส้นแบ่งกลางลำตัว
ใช่ มันจะเป็นรอยช้ำเนื่องจากเขาโดนฝนแล้วเขาเป็นแบคทีเรียนะครับเรา
ไม่ได้รอยช้ำรอยรอยรอยแผลรอยรอยแดงอ่ะอืม
เออเหมือนมันเป็นรอยแผลเป็นอะที่ยังยังไม่หายสนิทอะ
ใช่
เออ ตัวนี้เป็น
แต่อันนี้หายแล้ว
ใช่ใช่ ตอนนี้ถือว่าปลาแข็งแรงสมบูรณ์ดี
ได้ยาจากพี่หมอไปยาดีนะครับ
ใช่ แบกสต็อกนะครับ
แบกสต็อก
ของดีที่ทุกคนต้องมีนะครับ
อืม แล้วเนี่ยมันโตเร็วจน
เออ
<laughs> แดงจะตามไม่ทันแล้ว เห็นเจ็ดเห็นขอบขาวแล้วนะ
ใช่ ใช่
อืม
คือตัวเนี้ยถ้าใครเคยเห็นน่ะ ตอนมาเขาไม่ได้หุ่นแบบนี้นะ
อืม
เขาจะเป็นปลาแบบว่าปลาหัวโตมาเลย
อืม
แล้วสันนิษฐานนะครับว่า ไม่ทราบ ยังดูไม่ได้หรอกตอนนี้เออไม่อยากพลิกน้อง
ยังไม่ชัวร์อ่า
นะไม่แน่ใจนะครับอ่า
แต่ว่าตัวนี้คือป่วยมานานมากๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เพิ่งจะได้เลี้ยงกันประมาณสักหนึ่งสัปดาห์กว่าๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้หุ่นน้องก็เริ่มขึ้นมาแล้ว แต่ว่าถ้ามองด้านข้างนะครับ ยังจะไม่ออกไปที่หาง เพราะว่าอาจจะด้วยปัญหาที่ว่าเขา
ป่วยมา
เขาป่วยมันมาค่อนข้างนาน เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวหาย เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวหาย
ใช่
นะครับ จนมาอยู่กับเราตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ได้เลี้ยงได้ฟีดอาหารกันก็หุ่นเริ่มมาแล้วนะครับ
ใช่สังเกตช่วงไหล่เขาเนี่ยตรงเนี้ยเริ่มมาแล้ว
อืม เริ่มเติมเติมขึ้นมา
เริ่มเติมเต็มมาแล้ว
ตอนแรกคือพอเห็นพอเป็นเหงือกเสร็จปุ๊บแล้วก็บุบลงไปเลย
บุบลงไปเลย ยัง
ตอนนี้เต็มละ
เต็มแล้วก็ถือว่าเป็น
แล้วไซส์ดูโอเคนะ ขนาดดูโอเค แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันจะแบบข้างๆมันยังไม่ออกหลัง
มันมันจะเหมือน ทรงมันจะแบบเหมือนเฮลิคอปเตอร์อ่ะ
เออ แต่ก็แต่ก็ไม่ไม่ได้น่าเกลียด
เออต้องต้องต้องรอต้องรอ ไม่ได้น่าเกลียดแบบ
คือเป็นหางเขาไม่ได้เล็กขนาดนั้น
อืม ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเรามาทดลองดูกันนะครับว่าเนี่ยมันกินอาหารไปแล้วมันจะดีขึ้นไหมในเรื่องของโครงสร้างด้วยด้วยการด้วยความที่มันเป็นปลาที่แบบมันป่วยมานานนะเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
นะครับ
เพราะว่าเราเราจำเป็นต้องให้เร่งสีเขาก่อน เพราะว่าไอ้แบคที่มันกินอ่ะ
อืม
มันไปโดนตรงช่วงสีแดงพอดี
อ่าใช่
เราเลยต้อง feed เร่งสีให้เขาเพื่อให้สีเขากลับมาก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวเราก็ feed เร่งสีของโอดากันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมา feed ในเรื่องของภูมิคุ้มกัน เรื่องผิวเรื่อง body คุณภาพของโครงสร้างต่างๆ
อืมเรื่องสุขภาพ อืม
ด้วยเคนโกะสูตรผลไม้ไม่จมนะครับ โอเค เดี๋ยวน้องเก็บก่อน เดี๋ยวมีตัวสุดท้ายแต่ไม่ได้อยู่ในนี้ เป็นปลาที่เพิ่งไปเอามาสดๆร้อนๆเลยเมื่อวาน
ไซส์หกสิบ
ไซส์หกสิบ โคตรใหญ่
เดี๋ยวพาไปดูกัน
โอเคเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันครับ เดี๋ยวเอาน้องเก็บก่อน
อ่ะ เก็บเลยป่ะ
เนี่ยเก็บเลย เนี่ยนะ
ดูโหนกดิ
ดูโหนกเลย
ลืม
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาตักปลาแก๊งสามช่าที่เป็นปลาดั้งเดิมของพวกเรามาตั้งแต่แรกเลย
อืม
ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าตอนนี้เขากินเร่งสีแล้วผิวเขาเป็นไงยังไงบ้าง แต่ก่อนที่ผมจะตักปลาแล้วให้ทุกคนขึ้นมาดูเนี่ยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของพวกเราด้วยนะครับ นั่นก็คือนิมิตโค่ยฟู้ดครับ Hearst Point Aquarium เคนโกะโค่ยฟู้ดและจุลินทรีย์วิสาครับ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งสี่เจ้านี้ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีสปอนเซอร์สี่เจ้านี้ก็ไม่มีคลิปให้ดู
<laughs> ใช่
เพราะว่าไม่มีตังค์ไปซื้อปลาเอาของนาแก๊ปก่อน ผมรู้สึกว่าความคุ้นเคยในการตักปลาผมอะเริ่มเริ่มเริ่มเก่งแล้ว อันนี้ปลาของพี่แก๊ปครับ เป็นไง
ดูหุ่น
เออหุ่นดีจัดอะ ในเรื่องของ
ดีมาก
ในเรื่องของคุณภาพสีเขาก็เริ่มกลับมาค่อนข้างดีแล้วนะ
ใช่เริ่มเริ่มเติมเต็มละ
เออแต่แปลกนะแปลกผมว่าผมสงสัยมากเลยกินเร่งสีผิวไม่ค่อยเหลือง
อ่าเพราะว่าอาจจะด้วยความที่เราให้เคนโกะเป็นเมนก็ได้
ใช่
เนาะ
ผิวไม่ค่อยเหลืองนะแต่ถามว่าเหลืองไหมเหลืองแต่ดูแล้วแบบไม่ค่อยเหลือง
อืม ใช่
เออนี่ปลาพี่แก๊ปดำดีมากคุณภาพดำดีมาก
อืม
อ่ะปล่อย ให้ดูแค่นี้
คือจริงๆตอนนี้เรา ก็กำลัง คือจริงๆตอนนี้เราก็กำลังดูอยู่นะครับในเรื่องของอาหารเร่งสีนะครับก็ตอนนี้เราใช้เบสเป็นอาหารนอกอยู่ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเป็น แบรนด์ที่น่าสนใจอีกแบรนด์หนึ่งเข้ามานะครับที่พี่นิมิตเขา เป็นผู้นำเข้านะครับก็คือของ Purpose Aquarium นะครับ ก็จะมีเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร Champion Class อะไรพวกนั้นใช่ไหมลิศ
ใช่แต่ตัวที่เราจะเอามาทดลองจะเป็นตัวที่ดีที่สุดครับ
อ่า
คือเขาเรียกว่า
ท็อปของของแบรนด์
ของแบรนด์คือสูตรเอ่อ
อืม
Super Series
อ่า Super Series
Super Series คุณภาพสิบดาว
เป็นเร่งสีกับเร่งโตอันนี้เดี๋ยวเรามา
ใช่เป็นเรื่อง
test กันด้วยนะครับเดี๋ยวรอพี่นิมิตกลับมาจากอินโดก่อน
ใช่เดี๋ยวต้องรอพี่นิมิตติดต่อมาอีกที อ่านี้คือปลาผม เป็นไง คุณภาพเขาเป็นไงบ้างครับกัน
หนามากเลยฮะ
เออรู้สึกผมรู้สึกว่าในบ่อนี้ไม่รวมซันเก้นะ ถ้าเป็นแก๊งสามชาเนี่ยของผมจะ body smooth ที่สุดเลยปะ
เฮ้ยของผมสมมุติว่า
โอเคโอเค
เต็มหน้าเลยไม่น่ารักแล้ว
ผมต้องไปช่วยคุณว่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
เนี่ยเออพอเราให้เร่งสีแล้วเนี่ยสีเขาเริ่มกลับมานะ อืมโหเต็มไม้เต็มมือมากอ่ะ
แป๊บนึงนะ
เออ
ถือมือเดียวไม่ถนัดเลย
กูกูกูให้ป่ะแล้วมึงมาถ่ายฝั่งกูไหม
หนาบัก
โคตรหนา แล้วประเด็นคือ แก๊งสามชาพวกเนี้ย โอ้หัวแตกอะ แก๊งสามชาพวกเนี้ยไม่ได้เป็นปลาจากฟาร์มหลักนะ
อ่า
แปลกนะ แต่คุณภาพเรื่องของ body เขาเนี่ยไม่แพ้ฟาร์มหลักเลยนะ
เมื่อกี้มันสะบัดเข้าปากหมดเลยน้ำ
เออดีไม่ได้ใส่ยาอะไรไปไม่งั้นแดกยาไปแล้ว
ไม่เป็นไรบ่อนี้เราใส่จุลินทรีย์วิสาสได้ไม่อันตรายอยู่แล้ว
อ่า
ดีต่อปลาดีต่อผู้เลี้ยงเพราะว่าน้ำ
ใช่
จะดีมาก ลดแอมโมเนียตั้งแต่ต้นเลยนะครับสำหรับจุลินทรีย์วิสาสเป็นจุลินทรีย์บาซิลัส ที่ความเข้มข้นสูงมากๆนะครับ บางทีบอกใครมีปัญหาในเรื่องของไนเตรตหรือ เอ็น โอ สาม ที่เรารู้จักกัน นะครับก็ใช้ตัววิสาสได้นะครับเพราะว่าเขาจะดูดซึมแอมโมเนียตั้งแต่ต้นไม่ให้พัฒนาไปเป็น
ใช่
ไนเตรตนะครับ ใครวะ
ไม่ได้
มาแล้วไอ้เต้าลูกรัก
ปึ๊บ
รักเหลือเกินตัวเนี้ย
อันนี้ อันนี้เป็นปลาของกันนะครับ เป็นโชว่าจากฟาร์มทาคิคาวะเหมือนกัน เช่นเดียวกับตัวเดียวกับของผมนะครับ
เฮ้ยอย่ามาใกล้ๆตกใจหมดเลย
กันกันชอบตัวนี้เพราะอะไรนะ pattern
pattern ครับ
ไม่ไม่ของกันในความโชคดีอ่ะก็คือเขาเลือก pattern แต่มัน body มันได้ด้วยไง
อืม
มันก็เลยแบบ เออ โอเค
โหมันสากได้กว่านี้อีกไหมวะ
ฮาเลม เอ้ย
แม่งกระดาษซ้ายนะ
แต่ปลาพี่มิกน่าจะเป็นตัวผู้เนาะ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกที
ไม่แน่ใจโอ้ดำดีมากเลยอ่ะ
เออ
อ่ะ ประมาณนี้นะ ไซส์เรายังไม่วัดเนาะเพราะว่าน้องเพิ่งกินอิ่มมา
ใช่ไม่อยากไปกวนมากนะครับ
เดี๋ยว ใช่ใช่ไม่ดีนะฮะ
ดูหุ่น
เดี๋ยวเราอาจจะมีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แต่เราขออดอาหารก่อนสักวันหนึ่ง
อ่าใช่
อ่า แล้วก็มาอัปเดตน้องกัน
หุ่นดีจังเลยลูก
คุณถ่ายนานไปแล้ว
ลูก <laughs> เฮ้ยไปไหนอะ
คุณถ่ายนานเกินไปแล้ว คุณถ่ายนานเกินไปแล้ว
ไปไหนอะ
ไม่อยากไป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 
เฮ้ยไปไหนอะ
โอเคครับ
อะไรวะ
โอเค เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูปลาอีกตัวหนึ่งของพวกเรานะครับ อย่างที่บอกครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเมื่อวานเลย
เรียกได้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับคุณทรงฤทธิ์
ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งครับ ตอนแรกผมบอกว่าเป้าหมายของผมคือโอกอนแต่ทีเนี้ย
อ่าอยากได้โอก้อน
เราไปหาโอกอนที่มันแบบสวยๆอ่ะ แล้ว body ดีๆแม่งหายากมาก
อืม
แล้วไปเจอแล้วนะ แต่หมดแล้ว
อ่าซื้อไม่ทัน
ของพี่ท่านหนึ่ง แต่ซื้อไม่ทัน เสียดายมากเลยบอกพี่ถ้ามีสกิดมาหน่อย สุดท้ายครับ เราไปได้เจ้าตัวนี้มาทุกคนดูครับ
โคฮากุเหรอครับ
อ่าใช่ครับเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้โคฮากุของพี่ที่เป็นอ่าพี่ที่รู้จักของเรานะครับฝากประมูลจากไดนิชิแล้วปลาเพิ่งมานะครับแล้วก็ตัวนี้
ใช่ครับ ตัวนี้คือ Golden Corn จากฟาร์มอะไรครับการคุณไปเอามา
จากฟาร์มทานิกุชิโกลเด้นคอน
ทานิกุชิ Golden Corn นะครับ อันนี้เราไปตามหามาจากที่พี่โจ
อ่าใช่
พี่โจมีอยู่นะครับ อันนี้ปลาน่าจะอายุประมาณสองสาม
ประมาณสองสามปีแล้วแหละ
ปีแล้ว
อืม
ไซส์อยู่ที่ หกสิบเซน
ประมาณหกสิบ
อ่า
แล้วทีนี้เขาเซลล์อยู่ด้วยตัวเนี้ยเออ
เออเซลล์ก็จัดมาเลยราคาบอกได้ไหม
ก็เลย
ไม่บอกแล้ว
บอกได้บอกได้ราคาหน้าฟาร์มก็คือ
บอกแล้ว อ่าราคาหน้าฟาร์มเลย
บ่อเนี้ยแปดพันบาท
อ่า
เนี่ยเราได้ปลาที่มันเป็น golden koi ซึ่งผมชอบอยู่แล้วด้วยความที่มิติของเกล็ดเขามันมันไม่เหมือนใคร
การเขาชอบ ใช่ และตอนแรกอย่างที่ผมบอกไปครับทุกคนว่าผมอยากได้โอกอน แล้วทีเนี้ยมันไม่มีสวยๆเลยให้เราแบบได้เลือก หรือว่าจับจองกันเนี่ย ผมก็เลยเปลี่ยนสายมาหาปลาอย่างอื่นดีกว่า ขอเป็นปลาแบบสีเดียวแล้วกัน กันเขาก็ไปหาเสาะหามาจนได้ Golden Corn ตัวนี้มา
อืม
อันนี้เป็นปลาของเราสองคนนะครับ
อ่าใช่แชร์กัน
แชร์กัน
แล้วที่สำคัญน้องเป็นตัวเมียนะครับ
ถูกต้องครับ
นี่
ปลาคุณอยู่ในฮาเลมอีกแล้ว
ปลาผมชอบเลยสาวเยอะจัด
ใช่
แต่ทีเนี้ยตัวเนี้ยอย่างที่เราเห็นนะก็คือมันมันมันก็เป็นปลาที่มันโละซึ่งเราก็ต้องรับได้ในคุณภาพของปลาคือปลาอยู่ที่ฟาร์มเนี่ยอาจจะไม่ได้ได้ถูกเลี้ยงเหมือนที่เราเลี้ยงกันเนาะ
ซึ่ง รับได้ครับรับได้ ใช่ใช่
ทีเนี้ยตัวเนี้ยผมกะเอามาเพื่อทดลองอาหารปลาด้วยทั้งของ Purpose Aquarium แล้วก็ของ Kenko นะครับว่า
ถูกต้องครับ
เจ้าปลาตัวเนี้ยมันจะมีพัฒนาการขึ้นไปยังไงบ้าง อย่างที่เราได้เห็นกันในตอนนี้นะครับ ปลาเขาจะออกทรงยาวไปหน่อย
ทรงยาว
จะไม่ค่อยมีไหล่ไม่ค่อยมีความ
ไม่ค่อยมีไม่ไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อ
เออไม่ค่อยกว้าง
อ่า
เดี๋ยวเรามาลองฟีดอาหารกันนะครับแล้วเดี๋ยวอัปเดต
ใช่ครับเพิ่งใส่ยากักโรคไปได้แค่หนึ่งโดส
อ่าหนึ่งโดส
หนึ่งโดสก็ยังเหลือจนกว่าจะครบยี่สิบเอ็ด
ก็เกือบเกือบปลายเดือนอะกว่าจะได้ลง
อ่าเกือบปลายเดือนกว่าจะได้เอามาลง ผมว่าน้องๆในบ่อนี้น่าจะ
ขยับไซส์ขึ้นมาอีกแล้ว
ขยับไซส์ขึ้นมา
อืม
ต่างกับเขาประมาณสักยี่สิบถึงสิบห้าเซน
อ่าใช่
ก็สามารถเลี้ยงด้วยกันได้ แต่ผมบอกเลยนะ
อยากให้ปลาปลาบ่อบ่อใหญ่มันขึ้นสักไซส์สี่
ใช่ใช่อยากให้ขึ้นสักไซส์สี่เกือบเกือบเกือบทุกตัวแล้วกัน
สี่สิบอะไรเงี้ย อืม
แล้วก็มาเลี้ยงกับเจ้าตัวนี้ที่มีไซส์อยู่หกสิบมันจะได้แบบกินอาหารทันกันหน่อย
อืม balance กันหน่อย
และ balance กันด้วยนะครับแล้วผมบอกเลยนะ
แต่ว่าตัวเนี้ย
ตัวเนี้ย
<laughs> กินโคตรเก่ง
กินเก่งมากกำมือหนึ่งอะกำมือหนึ่งของผมอะกำมือพูนๆอะ
อืม
ใส่ลงไปเม็ดจมเคนโกะ
เรียบร้อย
ไม่เกินห้านาที
พวกซัดเรียบ
มันสูบตัวเดียวเกือบครึ่ง
ก็ดูปากเลยอ้าปากทีนึงนี่อาหารฟรุบเข้าไปในตัวมันแล้ว
แบบไม่ได้กินทีละเม็ดเหมือนแบบตัวไซในบ่อใหญ่นะ
อืม
มันกินแบบทีสามสี่เม็ดเลยอ่ะ
เกล็ดสวยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเลี้ยงกันสำหรับตัวนี้
อืมกันเขาส่งคลิปมาให้ดูก็เลยเลือกตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันทีตอนกักโรคเสร็จเนาะ
ครับ
และสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลาทุกคนกันไปก่อน และก่อนที่เราจะลากันไปครับ เราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของพวกเราด้วยนะครับ นั่นก็คือนิมิตโค่ยฟู้ด Purpose Aquarium เคนโกโค่ยฟู้ดและจุลินทรีย์วิสาสครับสำหรับวันนี้ครับ อี พี สั้นๆ อย่าลืมกด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีคนดูนะ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับใส่เสื้อเหมือนกันด้วยไม่ได้นัดไม่
ใส่เสื้อเหมือนกันเลย อยากออกกล้องมากใช่ไหมไม่ค่อยได้ออกกล้องเลยอ่ะ
ไม่ได้นัดหมายด้วย
น่ารักอ่ะไม่ได้ปะ